5 คู่คำคล้าย แต่ความหมายคนละด้าน หนึ่งคำที่เปล่งออกมาอาจมีความหมายซ่อนอยู่มากมายกว่าที่คิด วันนี้เราจะพาไปสำรวจ 5 คำที่ดูผิวเผินคล้ายกัน แต่แท้จริงแล้วมีความหมายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การใช้คำเหล่านี้อย่างเข้าใจ จะช่วยให้การสื่อสารของคุณลึกซึ้งและเฉียบคมยิ่งขึ้น คำที่ 1 ฉันทะกับโลภะ ฉันทะคือความพอใจ และมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จอย่างตั้งใจ และมีเป้าหมายที่ดีงาม โลภะคือความอยากได้อยากมีที่ไม่มีที่สิ้นสุด หรือความอยากได้ในสิ่งที่เกินความจำเป็น โลภะเป็นหนึ่งในกิเลสที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ ความแตกต่างที่สำคัญคือ ฉันทะเป็นพลังขับเคลื่อนเชิงบวกที่นำไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งดีๆ แต่โลภะเป็นความอยากได้ที่เกิดจากความขาดแคลน และมักจะนำไปสู่ความเดือดร้อน คำที่ 2 อ่อนโยนกับอ่อนแอ อ่อนโยนคือความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน และรู้จักควบคุมอารมณ์ แสดงออกถึงความเข้มแข็ง การเป็นคนอ่อนโยนไม่ได้หมายความว่าไม่กล้าตัดสินใจ หรือไม่มีจุดยืน แต่หมายถึงการปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ อ่อนแอคือการไม่มีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ ไม่มีความเข้มแข็งทางจิตใจ และไม่สามารถยืนหยัดเพื่อตนเองได้ การแสดงความอ่อนแออาจทำให้เราถูกเอาเปรียบ หรือยอมจำนนต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ความแตกต่างที่สำคัญคือ อ่อนโยนคือความแข็งแกร่งที่แท้จริง ที่แสดงออกด้วยท่าทีที่นุ่มนวล แต่อ่อนแอคือการยอมแพ้และไม่มีพลังที่จะลุกขึ้นสู้ คำที่ 3 อุเบกขากับเพิกเฉย อุเบกขาคือความรู้สึกที่ปล่อยวาง และวางใจเป็นกลางอย่างมีปัญญา ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอารมณ์ความชอบหรือความไม่ชอบ เพิกเฉยคือการไม่สนใจ ไม่แยแส หรือไม่รับผิดชอบต่อสถานการณ์ ทั้งที่ควรจะเข้าไปดูแลหรือแก้ไข เป็นการกระทำที่เกิดจากความไม่ใส่ใจ หรือความเห็นแก่ตัว ความแตกต่างที่สำคัญคือ อุเบกขาคือการวางใจเป็นกลางบนพื้นฐานของความเข้าใจและความเมตตา แต่เพิกเฉยคือการไม่สนใจหรือไม่รับผิดชอบด้วยความละเลย คำที่ 4 ปัญญากับความฉลาด ปัญญาคือความเข้าใจในสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง สามารถมองเห็นความสัมพันธ์ของเหตุและผล ปัญญาเป็นความรู้ที่มาพร้อมกับคุณธรรม ทำให้เราเข้าใจชีวิตได้อย่างลึกซึ้ง ความฉลาดคือความสามารถในการคิดวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจเป็นเรื่องที่ใช้เหตุผล หรือความสามารถทางสมองเพียงอย่างเดียว ความแตกต่างที่สำคัญคือ ปัญญานั้นกว้างกว่าและลึกซึ้งกว่าความฉลาด ปัญญาไม่เพียงแค่ช่วยให้เราแก้ไขปัญหาได้ แต่ยังช่วยให้เราเข้าใจชีวิต และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสงบสุข คำที่ 5 อดทนกับฝืนทน อดทนคือความสามารถในการควบคุมจิตใจและร่างกาย ให้สามารถทนต่อความยากลำบาก หรือความไม่พึงพอใจต่างๆ ได้อย่างมีสติ และมีเป้าหมายที่ชัดเจน ฝืนทนคือการทนอยู่กับความยากลำบากอย่างไม่เต็มใจ เพราะไม่มีทางเลือกอื่น หรือทำไปเพราะความจำเป็นที่ไม่มีทางออก ซึ่งอาจทำให้เกิดความเครียดและความทุกข์สะสมภายใน ความแตกต่างที่สำคัญคือ อดทนเป็นการกระทำที่มีสติและมีจุดมุ่งหมายเพื่อการเติบโต หรือการบรรลุเป้าหมาย แต่ฝืนทนเป็นการทนอย่างไม่มีทางออก และมักจะนำไปสู่ความทุกข์ในที่สุด
จะเห็นได้ว่าการเข้าใจความหมายที่แท้จริงของแต่ละคำนั้น ช่วยให้เรามองเห็นเจตนา และสภาวะที่อยู่เบื้องหลังการกระทำได้ชัดเจนขึ้น แล้วคุณล่ะเคยเจอคำไหนที่เข้าใจผิดกันบ้างไหม ลองแชร์ประสบการณ์หรือความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย